วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องประชาธิปไตย
เปิด โครงการส่งเสริมประชาธิปไตยตรงนี้นะครับ
กลุ่มโซนพุทธมณฑลนะคะ ซึ่งเราจัดกิจกรรมร่วมกันนี่คือโฉมหน้าค่าตาของคุณครูสวยและก็หล่อด้วยใช่ไหมคะ
เราคือคนที่มีคุณภาพทุกท่านในที่นี้คือคนที่มีคุณ
แล้วหันย้อนกลับมาดูที่ประเทศไทย ตอนนี้ถ้าไม่ตระหนักรู้ไม่ตื่นรู้ ถ้าไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องสำคัญเรื่องใกล้ตัวเป็นเรื่องของบ้านเมืองเป็นเรื่องชีวิตจริงที่เราจะใช้ชีวิตต่อไปอย่างไร ในวันนี้ครูอยากให้ทุกคนเป็นพลเมืองที่ดีให้กับประเทศไทยให้กับประเทศชาติ
ตามหัวข้อที่หนึ่งนะครับ ก็คือค้นหาได้เลยโลโก้แอปจะอยู่บนขวามือเล็กๆประมาณนี้นะครับ เมื่อหาเจอแล้ว
หน้าตาหน้าตานี่เป็นอย่างนี้นะคะสมาร์ทโฟน
ใช่ อ่ะให้ค้นหาก่อนนะครับ
ตัวนี้ อ่า ขอดูก่อนขอดูก่อนไหน ไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีในวันเลือกตั้งคุ้มค่าพักก่อนหนึ่งคะแนนต้องได้คะแนนเท่าไหร่ถึงจะได้รับการเลือกตั้งคะ อันนี้มาก่อนแต่ยังไม่รู้คำตอบนะ อ่าถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน คำตอบเหมือนกันไหมเอ่ยคำตอบเหมือนกันค่ะคำตอบนั้นก็คือไม่น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเขตเลือกตั้งนั้นติดต่อกันมาแล้วเป็นเวลาไม่น้อยเท่าไหร่คะ ไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีในวันเลือกตั้งคุ้มค่า
การเลือกปฏิบัติ
ค่ะ โอเคค่ะ
สีสีเหลืองนี้การลงประชามติก็เป็นการรับบัตรเลือกตั้งบัตรสีเขียวจะเป็นบัตรสสครับบัตรสีชมพูจะเป็นบัตรพรรคครับ พอเราได้บัตรเสร็จเราเซ็นรับเสร็จแค่กากบาทอย่างเดียวครับ
เราจะได้สีชมพูและสีเขียวนะคะในการเลือก คนที่รักและพรรคที่ชอบนะคะ กากบาทได้เลยนะคะ
นี่ยอมเลยครับนี่
อ่า หย่อนเลยค่ะหย่อนเลย อ่า
สีชมพู
โอเคค่ะ
นะครับ
แล้วก็ไปดูรายชื่อใหม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อจะ
ว่าว่าจะลงประชามติไหมครับถ้าถ้าลงก็ไปลงชื่ออีกรอบนึง
ลงมตินะคะ อืมโอเคค่ะ
ระวังนะครับระวังชนกันนะครับ
สุดยอดมากเลยค่ะ กากบาทกาจริงเลยแล้วก็พับครึ่งนะคะแล้วก็หย่อนลงตามสีนะคะ อ่า ชูชูบัตรโอเค หย่อนเลยค่ะ โอเคค่ะอืม โอเคค่ะ จะเป็นหีบแล้วค่ะ จะเป็นหีบแล้ว ตอนนี้เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีแล้ว
มติเข้าใจหรือยัง
บัตรดีเบอร์หนึ่งบัตรดี
บัตรดีค่ะ
เบอร์สอง
อืม
อันนี้เป็นการนับประชามตินะครับ
อืม
เห็นชอบเห็นด้วย
เห็นด้วยค่ะประชามติ
โครงการส่งเสริมหน้าที่พลเมืองที่ดี และประชาธิปไตยในสังคมไทย
กรุง พุทธมณฑล
เย้